กับสบายดีพี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับสองสาวนางพี่น้อง ยามเช้าๆ พี่น้อง รู้สึกเป็นเมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตื่นมามันทั้งเจ็บท้องแล้วก็เมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้แม่สิพาไปทางใด เอ้า สิเอาไปขายบ่แม่น่ะ
เอาไปให้พี่น้อง
หมากถั่วพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง หมากถั่วเก็บไปให้พี่น้องกินนำ มันแก่พี่น้องเอ้ย คันสิขายก็จักสิขายให้ไผ พายไปย่านบ่มีผู้ซื้อ คันผู้อื่นพายมาไคแน่
หมากถั่วเฮาเหลือกินพี่น้อง บ่ได้ขายเผลอ เซาขายเผลอเลยพี่น้องเอ้ย มันก็เลย
มันก็เลยแก่
กินนำบ่ทัน ก็เลยเก็บ
ไปให้พี่ให้น้องกินนำ จักว่าได้บุญได้กุศล คิดว่า ก็เลยสิเก็บไปให้เพิ่นนำ
ก็เลยเก็บไปให้พี่ให้น้อง
เอาให้อีแม่ใหญ่ก็มัดหนึ่ง แล้วก็สิไปให้
ให้น้องเหมียวพี่น้อง แล้วก็เฮาสิไป
ก็ไปให้เจ้าติ๊กมัดหนึ่ง ให้แม่
ไปเฮือนน้องจินดาพี่น้องบัดนี้
แบ่งกันคนละมัด ได้สี่มัดได้เลยนะ อันนี้มาไป
เอ้า บ่แม่นปลาทูบ่
คือหมาโซ่
บ่แม่นนะ
แม่น
แม่นอีหลีปลาทู
จ่อยเนาะ
คือจ่อยแท้ลูก
มันโซ่
ปลาทู มาเห็นบาดนี้จ่อยอะไร
มันหัวซ่านี่ตาย
เฮาเลี้ยงหยังเฮาก็แพงพี่น้องเอ้ย เห็นหมาคนอื่นเป็นเฮาก็ยังดีตนพี่น้อง อู้ ไปตัดหน่อไม้สิออกแล้วบัดนี้ หน่อไม้คือสิออกหลาย ฝนตกพี่น้องเอ้ย ใช่ ห้องพ่อบ่เจ้า
มันสิแม่นผู้ พ่อโจ้
นี่เด้ อันน่ะโหย
เพียงกันกับ
บ่ โอ้ย คือแดดแท้ว่ะ ป้า ตัวเมื่อวานนี่นะ อัน ถ้าแม่นขี่รถจักรไปบุญวานนี่ โอ้ย ส่ำสิได้กะป้อมกา ป้อมลาออกหลายหลาย ป้า ตุ เพิ่นย่างหยังเนาะ สังเวียนอยู่พุ้น
คือบ่ป้านมันสิใหญ่ๆ เนาะ
จินดาน้อยย่างสังเวียนอยู่พุ้น
อินดา
ยำปรับโลดซะ
เฮ็ดหยัง อินดาเฮ็ดหยัง
แล่นมาลัดนะพูแล่นมาลัดนะแม่
แล่นมาลัดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยแล่นมาลัดแล้วพุ่น โอ้ยอีร้อยสิมาลัดหยังอันนี้นะ แล่ละ
เด่นมาลาดป้าเพิ่นพี่น้อง
อ่ะ อีร้อยเฮ็ดหยัง โอ้ยเขินเขินมึงดูเพิ่นยิบมือยิบตีนเพิ่นเขิน อีร้อยเขินอีร้อยสิเอาหยังบ่ได้มีหยังซ้ำแล่นมาลัดก็มีแต่อันถูดูลูกถู เออสบายดีป้าลุงนู่นน่ะถูถูถูป้าลุงลูก
ถูกไหมถูกไหมพี่พี่พี่
พี่พี่พี่เอ้ยนางพี่ถู
ถูกไหมถูก
ถูเออถูย่อคือเราบ่ต้องเขินลูกเอออ่ะ อ่ะถูอันนี้อ่ะ ไปตามชัย โอ้ เอาเบิ่งสิไปฮอดบ่อ้าวสิพ่อสิฮอดบ่มาดบักถั่วไปยัง
ไป ยัง ยัง
ไป ไป โอ้ ถือได้บ่ลูกเอามาป้าถือใหายคันนักโอ้ยเพิ่นหนักมาบัดนี้
ไปโอ้ย
มาไว้
ย่างน้ำป่าพู
มาไว้ เพิ่นหนัก
นักหมัดบักถั่ว แล่นจะกุยตะไง
เอาอีร้อยอีร้อยเอาไปตำกินเป็นบ่ กินเป็นบ่ ทุ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ถูปลาลุงพุ่นลูกถูปลาลุง
<laughs>
ถูปลาลุงไว้ไว้
ถูช้าไว้ถูไว้
ถูไว้ลูกอะ ถูปลาลุงแน่
ทุจ้า
ถูจ้าปลาลุงว่าสิ โอ้ยเพิ่นเขิน
บ่ได้เข้ากล้องแต่เฮิงเลย
บ่ได้เข้ากล้องแต่เฮิง อย่าเฮ็ดอย่าเผาเฮ็ด อ่ะลูกอ่ะ
อย่าเฮ็ด
อ่ะ อ่ะ
ดูนะกอดอ้าววันนี้
เออเมื่อตำเด้อ
โอ้ยหัวจักแท้หัวจักควันแท้
อืม
เอามา อ้าวทุจ้าอันไปนู่นทุจ้าไอ้พวก ทุจ้า
ถูช้าไหม
ทุจ้าอ่ะทุจ้า
อ้าว
อ่ะทุจ้าทุจ้าทุจ้า
ทุจ้าสรุปบัดนี้
ทุจ้า
ทุจ้าปลาลุงจ้ะ
สบายดีป้าลุงสบายดีสบายดีป้าลุง
อืม
ไปเด้อ อือ
อีลอยกินข้าวกับหยัง
เดี๋ยวจีข้าวมากิน
ไปเด้อ
นี่ได้แล้ว <laughs> กินบัดนี้
บาย
<laughs> เหมือนรู้ว่า
ไป ไปเด้อ
บ่ได้ขายเพ้อหมักถั่วมันก็เลยกินนำบ่ทันมันก็เลยแก่
แล้วยามมา
คันขายเพ้อ
หาปะเตียงไหม
แก่นำบ่ทัน
มาหาปะเตียงไหม
อีร้อยรู้จักปะเตียงอยู่บ่บัดนี้บ่
ใช้ปะเตียงเด้
อีร้อยลืมแล้ว
ใช้ปะเตียงน่ะยางมาไว้ยางมาหาปะเตียง ไว้บ่ได้กินนมนำปะเตียงได้ป่ะนี่ใช้ปะเตียงน่ะ ใช้ปะเตียงน่ะ ไป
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 ให้ปะติ๊กก่อนเด้อ ไปให้ปะติ๊กก่อนเด้อ
ไป
หนาไปอันนี้มันก็เมื่อย
ไป
ย่างพุ่นวะ
บายบาย
ย่างพุ่นวะ
จะได้ไปสิ
พุ่นเขาไปทางไหนก็ได้ไป
ไปไป
ไป
บายบายจุ๊บบายจุ๊บบาย จุ๊บบาย
เพิ่นอยากไปดามแน่ท่าที่เพิ่นน่ะ
บาย
บายเลย
บายบายเร็ว
ไปเรียนบ่จุบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บายบาย
มะพร้าวอีหยังแม่นี่ คือต้นเตี้ยแหละ
ข้าวเป็นที่ หลักใหญ่เนาะ
ฮะ
ข้าวน้ำหอม เอาข้าวปลา
ของเขาบ่บอยไอ้บอย อ้าตัวปีกล้วยใช่มาหลายแต่
เนาะ2 ปี 3 ปีเนาะ
โอ้ลายลิสี่หาผมแม่เอ้ย
ถามจะใช้ได้ไหม
ชวนมาจาก
ฮะ
เขาชวนจาก ไผจะอยู่กกล้วยผมไม่เท้าเรา ข้างของน้ำสติ๊กปุ่ สติ๊กบ่หรือไม่เท้าเออ ไม่เท้า ยังลอยคือบ่ไปโรงเรียน
โอ้ยมานำ
ฮะ
ไม่ใหญ่มึงดิ
ไปไง ยามชั่ว
ไอ้
เอาถั่วมาให้
ตัวมาแต่เบิ่งแล้วเรื่องว่าช่วยนั่งนี่คือผมอ่ะ โอ้บ่แล้วเรื่องฮักเลยบ่
ลำเลือกใส่เลือกฮักเลย
นี่ ก็ได้ว่าแต่เบิ่งแล้วเรื่องเช้า
มายายถั่วบอกขอบใจเด้อน้อยค่ะ
เออ
จับใจนะแม่
ตัวมาใช่
ใจเด้อทางนี้เอ้ยค่ะ
เออ
สบายดีป่ะลุงนะ
อืม
เออ
สบายดีป่ะลุง
ใช่อันนี้เลิศเฮ้ยกูค่ะ ไปดีป่าลูกนะใส่ชิ้นคนนี้
อัน
เอาหมักถั่วมายายพี่ยายน้องแล้วเฮ้ย
มันกินน้ำบ่ทัน
กินบ่ทัน
แต่กี้นะขายเพอมันละกาบ่ตึงบ่ทัน
บ่ได้ขายบ่ได้เนี่ย
บาดนี้เลิกขายเพอละห่วยเออ เลิกขายเพอแล้วก็
ยังบ่ ไข่บ่เท่าจักเทื่อบ่ขายบาดนี้ว่าซั่น
เจ้าก็ให้ไข่แน่
มาตายแล้ว
พวกเจ้าก็เป็นไข่นะ
หมาตายเลย
เดี๋ยวก็จะออกเลย
มาก็ตายแล้วมาน่ะก็ได้
มันเป็นหยังอีหลอย
อืม
มันเป็นไข้เลย
ไอ้
มันไม่ขายตายแหละ
อืม
คือบ่เอายาให้มันกิน
โอ้ชุดก้อนนี่ก็ใครฉีดยาชักง่วงเช้าเพื่อนมา
หัวชิสัก
ติดโรค
ยาทมผา
มาเดี๋ยวนี้นะมาบ่อยู่ดีมีแต่มาตายน่ะมา อันบ่าวค่ำน่ะกับปลาทูน่ะก็จ้อยจ้อยน่ะจังหวะ
มันบอกโจ้อยาก
ฉีดยาชักง่วงฮะมันก็เช้า
เอามอนเอาน่ะลงมาสักโอ้ยปันปะเถาที่ท่ายแล้วปะเถายังก็เถาจันยัง
เปิดสาวจันฟ้า
ปะเถาจันผ้าตบอันเสือเอาขึ้นดอนแกะช้ำชุบก็ได้ก็เอาโจ้เอามอนลงมาสักดำแห้งเนี่ยมันเหนียวพอฉันนอนบ่ม่วนเอาจนหมอนอนบ่ม่วนนะหมอ
อืม
โอ้
อย่างลง
ของบ่เอาใส่สูบมันจังซักง่าย
มาเบิ่งว่า
อ่า
ศพกระดำเลยเอาแกงถิ่มหัว
โอ้ย เดี๋ยวศพดำก็เอาอันนั้นศพดำแล้วก็เอาอัน มาซักศพดำก็มาซัก่
มักถั่วนะก็บ ได้หลายปานใดดอกมากินบ่ทัน
มันบ่ได้หลายดอก
ถ้าบงโบกมันเห็ดให้บ่แพงของโบกไม่เห็ด
กินบ่ทันด้ามห้าอันข้าง
ไปเด้งไปคืนเฮ้ย
เด้อ เอาให้อีแม่ใหญ่เอาให้บ่จอยเอาให้บ่
บ่มีหมอลำว่าซั่น
บ่มีหมอลำจะพอมาแต่ว่าแรงเด้อ
มีหมอลำ
ใครก็ว่ามีหมอลำจะหมอ
แม่เขาชวนไป
เขาดาราว่าออกไปเลยไปแล้วเขาบ่ให้ลง บ่แม่นสิไปแต่ในนี่ได้ฮอดแก่งโดนพุ่นได้
เมื่อคืนนี่ได้
ไปแก่งโดนก็บ่มีหยังลำวงยังบ่มี
โอ้ย
เขาบ่ให้ลงคือในเพิ่นฮีเงินเมืองเฮายังไค
เมืองเฮาใครกูบ่
มันจะฟาดไงได้แล้วจริง
เขาจะบ่ให้ลง
ไปเบิ่งหมอลำบ่มีหมอลำเสียเงิน15,000 กีบค่ารถว่าซั่น
อืม
รถบดีก็สิไปอัน บ่ไปบนบ่ทีรถมันดันบ่ แต่จะไปสอบใหม่
อัน
ไปเมื่อวานนี่ กลางเว้น
อืม
ไปรถพยาบาล
เอ้ย มึงก้อนไม้มึงบ่ทางออกอันยุ่มๆยำๆ
บ่เฮ้ย
คันทาง30โป่ง
ตี้
อันยุ่มๆยำๆมึงอย่าจงแท้
ไก่ได้นะเห็ด
บ่เฮ้ยมันบ่ออก
เป็นยายๆหมอลำเรื่องคักบ่
ฮัก <laughs> ขายบ่ สบายดีพี่น้องพวกกล้วยกินเบิดแล้วมาพังไว้นี่ คน
เป็นไดหมอลำเรื่องม่วนบ่เมื่อคืน
ม่วน <laughs> ไปยังไปหอดแล้วก็ เขาบ่ลง บ่อนตัวนี้มีเขาบ่ลง ที่มาจ้างเขาส่งคืออีก อย่างนั้นจ้างเขาเด้ แต่ว่าเขาหมู่ว่าไปใช้ไปบอกไปอันถึงโดน
เอาจ้าง ค่ะไปเบิ่งหมอลำบ่มี <laughs> จ้างให้ตามนี้
ของขอบใจเด้อ ผมอยากจะมีเยอะผมเอามาหมักอันโทรมาให้มันไงจำ
ค่ะ
ขอบคุณขอบใจเด้อ
ค่ะอันไปเบิ่งหมอลำบ่ได้เบิ่งหมอลำ
ร้านเอามาจ้างเลยเนี่ย
เออ มามึงมาล่ำบ่
เอาหยังอันมา
นักคน
เฮ็ดกกล้วยบ่เออ สิมาคออยู่ในสายต้นได้สิหายนี่
เรื่องอย่าง
ไว้ต้นกล้วยนี่แหละ
ว่าอย่างนี้นะ
งานกล้วยสุกคักเพื่อ
ไหน
นี่เด้
โอ้ยสุกคาเครือ
เอามาขายให้กัน
ไหน
นี่
ฮันเด้น่ะ สุกแล้วมันก็เริ่มสุกหน่วยหนึ่งขนาดน่ะ
เออ
ขายให้ละแม่จักหวี
มาหาวัก
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
มาหามาพัก สบายดีพี่น้อง
ต้นมันไหน
พบกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
มีต้นมันก็เอาพอ เออได้ต้นได้ต้น